เอาเหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารนะ หมอผีร่างทรงนะจอมขมังเวทจอมคาถาคมจอมไสยเวททั้งหลาย นะเหล่าปอบเหล่าพญาปอบทั้งหลายนะเหล่าผีฟ้าก็ตาม นะหรือว่า พระสงฆ์แม่ชีนักบวชนักพจน์หรือสีดาบททั้งหลาย นะแล้วก็เหล่าฆราวาสก็ตามนะโหงพรายพรายทั้งหลายภูตผีปีศาจ เหล่าอสูรทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้น กรรมใดๆก็ตามที่เคยใช้อิทธิฤทธิเดชอภิญญาตบะฌานญาณคุณไสยมนต์ดำคาถาคมเวทมนต์ทั้งหลาย นะพลัง คุณ อำนาจจิตใดๆก็ตามนะในการคอยกลั่นแกล้งรังแกปิดกั้นปิดบังกีดกันขัดขวางฉุดรั้งหน่วงเหนี่ยวความคลี่คลายสว่างไสวในพระธรรมการบวชการสละการเกื้อกูลในพระศาสนาและการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย นะที่เคยกระทำต่อทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิในทุกภาคส่วน หรือสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้ตบะฌานญาณในการสะกดกดข่ม ดวงจิตหนึ่งดวงจิตใดหมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตามเพื่อการดูดพลังชีวิตดูดพลังบารมีอธิวสนาบารมีทั้งหลาย นะการใช้ตบะฌานญาณในการสะกดกดข่มผูกมัดพันธนาการดวงจิตหนึ่งดวงจิตใดหมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตามเอาไว้เป็นท่าใช้งานเอาไว้สอดแนมนะเอาไว้ไป ทำไม่ดีไม่ร้ายกับผู้คนทั้งหลายนะหรือว่าใช้ให้ไปหลอกหลอนหลอก ก่อให้เกิดความหวาดกลัวหวาดผวานะก่อให้เกิดความวิปริตวิปลาสคลุ้มคลั่งในจิตในใจของผู้คนทั้งหลายหรือใช้ จิตญาณทั้งหลายนะไป ควบคุมนะไปสะกดควบคุมนะเพื่อให้ ดวงจิตหนึ่งดวงจิตใดก็ตามนะทำตามที่ตนต้องการทั้งหมดทั้งสิ้นนะการใช้ ญาณวิถีทั้งหลายในการเชื่อมจิตสะกดจิตชักจูงจิตนะเพื่อเอาไปเป็นบริวารเอาเป็นท่าใช้งานก็ตามนะเพื่อดูดพลังชีวิตก็ตามนะหรือว่าเอาไปสร้างเป็นสำนักตำหนักลัทธินิกายทั้งหลายนะแต่ว่าไม่ได้พาสว่างไสวนะพาวกวนสารวนนะกลายเป็นกำลังให้ตนนะในการเอามาคัดง้างกับพระธรรม กับองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายก็ตาม นะแล้วก็ยานวิถีใดๆก็ตามที่เคยใช้ในการแทรกซ้อนแทรกแซงปั่นจิตปั่นใจ นะขยายความรู้สึกนึกคิดอารมณ์นะหรือใช้ แง่หนึ่งมุมใดก็ตามของผู้คนทั้งหลายของเหล่าผู้โปรดทั้งหลายนะเอามาขยายนะเพื่อก่อให้เกิดความหวั่นไหวก่อให้เกิดความหวาดกลัวนะก่อให้เกิดความหวาดผวาทั้งหมดทั้งสิ้นนะจนทำให้ติดขัดข้องคาในกิจการโปรดสัตว์ทั้งหลายนะการใช้ญาณวิถีนะในการ แทรกซ้อนแทรกแซงปั่นจิตปั่นใจหมู่เหล่าผู้โปรดทั้งหลายหมู่เหล่าผู้ฟังธรรมทั้งหลายก่อให้เกิดความเข้าใจผิดบิดเบือนเนื้อหานะ โกหกหลอกลวงนะให้ผู้คนทั้งหลายต้องเข้าใจผิดในพระธรรม นะต้องเข้าใจผิดในองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูบาอาจารย์ก็ตามนะหรือการใช้ญาณวิถีนะในการ แทรกซ้อนแทรกแซงไปเพื่อสร้างข่าวลือข่าวลวงนะเพื่อ ใส่ร้ายป้ายสีนะเพื่อก่อให้เกิดการกระแสติฉินนินทาก่อให้เกิดการว่าร้ายนะตำหนิติเตียน นะต่อวัดวาศาสนาก็ตามองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้น นะการใช้อิทธิฤทธิเดชนะในการแทรกซ้อนแทรกแซง บังคับควบคุมนะเหล่าเจ้าหน้าที่ในบ้านเมืองทั้งหลายไม่ว่าจะภาคส่วนหนึ่งภาคส่วนใดก็ตามให้ใช้อำนาจหน้าที่ให้ใช้กฎหมู่กฎหมายใดๆก็ตามนะคอยกลั่นแกล้งรังแก นะต่อวัดวาศาสนาองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูบาอาจารย์นะก่อให้เกิดความติดขัดข้องกาก่อให้เกิดความเสียหายในทรัพย์สินใดๆก็ตามก่อให้เกิดความติดขัดข้องคานะก่อให้เกิดความทุกข์ในตัวมันเองทั้งหมดทั้งสิ้น นะหรือสิ่งใดก็ตามนะที่ได้ใช้อิทธิฤทธิเดชนะในการดลบันดาลให้เกิดความเสียหายในทรัพย์สินเงินทองนะในทรัพย์สมบัติทั้งหลายนะใน หรือก่อให้เกิดการลักขโมยลักเล็กขโมยน้อยก็ตามนะ การ ก่อให้เกิดความติดขัดข้องคาในเหตุปัจจัยในทรัพย์สินเงินทองที่ควรจะได้ ในบุญบารมีทั้งหลายที่ควรจะได้นะหรือว่า ในหน้าที่การงานทั้งหลายสร้างความติดขัดข้องคาในหน้าที่การงานทั้งหลายในการเป็นการอยู่การใช้ชีวิตทั้งหลายในความสัมพันธ์ต่อทุกๆหมู่เหล่าชั้นภูมินะจนกลายเป็นความติดขัดข้องคาจนกลายเป็นความทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งแตกแยกกันนะจนไม่สามารถเป็นกำลังในการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีได้ นะหรือสิ่งใดก็ตามที่ดลบันดาลให้เกิดอุบัติเหตุก็ตามนะก่อให้เกิด ความเสียหายนะในทรัพย์สินก็ตามในเงินทองทั้งหลายก็ตามนะ ก่อให้เกิดความติดขัดข้องคาทั้งหมดทั้งสิ้น ก็ให้วิบากกรรมทั้งหมดทั้งมวลเหล่านั้นนะของเหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารตลอดถึงบริวารที่พ่วงพันทั้งภาคทิพย์ภาคหยาบ ได้ย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับสะกดกลับกักขังตัวมันเองกลายเป็นความเจ็บปวดทุกข์ทรมานกลายเป็นความบีบคั้นกดดันกลายเป็นความ ทนได้ยากทั้งหลายนะกลายเป็นความวิปริตวิปลาสคลุ้มคลั่งฟั่นเฟือนในจิตในใจนะต่อเหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหลายนะอ่อนแรงหมดกำลังจนไม่สามารถ เป็นกำลังนะมาปั่นป่วนพระศาสนาได้อีกต่อไป นะหรือภาคหยาบทั้งหลายนะที่ได้พลังอำนาจนะจากเหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารมาทั้งหลายนะหรือเป็น กำลังให้เหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมาร นะได้ เข้ามาเป็นหอกข้างแคร่ก็ตามเข้ามาเป็นกาฝากทั้งหลายก็ตามนะเข้ามาบั่นทอนทรัพยากร หรือความสว่างไสวโดยรวมขององค์มหาบารมีและผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้น นะเข้ามาก่อปัญหาสร้างเรื่องเดือดร้อนนะสร้างเรื่องเบียดเบียนนะเกิดความทุกข์กายทุกข์ใจติดขัดข้องคาให้หมู่เหล่าผู้โปรดสัตว์ทั้งหลาย นะหรือเข้ามานะกีดกันที่อยู่ที่อาศัยนะจนกลายเป็น ความติดขัดข้องคาในหมู่เหล่าผู้โปรดนะไม่สามารถจะมีที่อยู่ที่อาศัยสำหรับการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีได้ ก็ให้วิบากกรรมทั้งหมดทั้งมวลเหล่านั้นได้ย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับสะกดกลับกักขังตัวมันเองกลายเป็นความเจ็บป่วยทุกข์ทรมานเรื้อรังร้ายแรงรักษาไม่หายนะกลายเป็นความติดขัดข้องคาในหน้าที่การงาน นะในทรัพย์สินเงินทองที่ควรจะได้ในบุญบารมีทั้งหลายที่ควรจะได้ นะหรือ การเป็นการอยู่การใช้ชีวิตทั้งหลายนะความสัมพันธ์ต่อ หมู่เหล่าอื่นชั้นภูมิอื่นทั้งหลายก็ตามนะที่จะส่งเสริมสนับสนุนตัวเองนะให้หลงวนไปนะทำกิจต่างๆแทนเหล่าซาตานเหล่าเพิ่งมืด ภาคมืดภาคมารทั้งหลายนะให้เป็นความติดขัดข้องคานะ การ วิบัติทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้น นะนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไปนะแล้วก็ ให้พลัง อำนาจทั้งหลายที่เหล่าซาตานภาคมืดภาคมารได้ให้กับภาคส่วนต่างๆไว้ในลักษณะของสัญญาปีศาจก็ตาม นะหรือว่าสิ่งที่ดูดไปจากภาคส่วนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นพลังชีวิต บารมีที่วาสนาบารมีทั้งหลายที่ดูดไปทั้งหมดทั้งสิ้น ก็ให้พลังงานเหล่านั้นทั้งหมดทั้งมวลนะสูญสลายกลับคืนสู่สุญญตาทั้งหมดทั้งสิ้นเพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรมอีกต่อไป ให้การสะกดการจองจำนี้มีผลไปกับทุกๆภาคส่วนนะนับตั้งแต่การบัดนี้ไปตลอดกาลเทอญ โส โสโสโส